กลัฟ คณาวุฒิตอบชัดอยากร่วมงานกับนางเอกดังคนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกป้ายแดงของช่องสามสำหรับหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงษ์ที่ล่าสุดได้จิ้นข้ามรุ่นประกบกับเจนี่นางเอกสาวรุ่นพี่งานนี้เจ้าตัวได้เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเพราะผมก็เป็นแฟนคลับติดตามผลงานพี่เจนี่มาตลอดเรื่องการแสดงของพี่เขาถือว่าสุดยอดมากครับส่วนผมเองก็ยังใหม่ยังต้องพยายามเตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุดเวลาเข้าซีนกับพี่เจนี่จะได้ทำผลงานออกมาให้ดีเลยโดยไม่ต้องเตรียมตัวหน้าเซตอีกเรื่องการเตรียมความพร้อมนี่แหละครับที่พี่เจนี่เป็นคนแนะนำผมถ้าถามอยากเล่นละครประกบนางเอกช่องสามคนไหนอีกไหมก็พี่โบเมลดาเพราะเขาก็เหมือนเป็นพี่สาวผมคนหนึ่งและที่สำคัญเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสนุกตลกเฮฮามากครับคิดว่าถ้าได้ร่วมงานกันต้องมีอะไรสนุกสนุกออกมาให้แฟนๆได้รับชมอย่างแน่นอนครับเอาล่ะจ้าผู้จัดต้องรีบหาเรื่องหนุ่มกลัฟสาวโบประกบคู่กันแล้วนะเชื่อว่าคงสนุกไม่แพ้เรื่องอื่นแน่ๆเลย